สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับออก้าใน Rider World นั่นเองนะครับ ตัวออก้าวิธีการรับคือเราจะต้องทำ quest ทั้ง 2 อย่างก่อนนะครับ ก็ quest แรกให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ NPC quest แรกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดรับได้เลยเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ quest มาแล้วนะ ซึ่ง quest ที่เราได้รับมานะครับ วิธีการทำก็คือเราจะต้องลง Trial ของออก้านะครับ ให้เราฆ่าบอสออก้าให้เสร็จนั่นแหละ ก็คือให้เราจบ Trial of Orca นั่นเองนะครับ ก็วิธีการไปลง Trial Orca นะครับ ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ ตัวทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคุยกับ NPC ตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดคุยกับ NPC ตัวนี้เนี่ย เราจะถูกวาร์ปมาในนี้นั่นเองนะครับ เมื่อบอสเกิดแล้วก็ให้เราไปรุมตีได้เลยนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้เข้าไปเล่นกับเพื่อนหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็อย่าใช้ตัวไรเดอร์ซ้ำนะ งั้นมันจะเพิ่ม damage ให้ตัวบอสเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเราตีไปสักพักแล้วเนี่ยตัวบอสออก้านะครับก็จะเสกไดโนเสาร์ล้านปีตัวใหญ่มหึมาขนาดนี้เลยนะครับนะ ซึ่งเราจะต้องไปตีตัวไดโนเสาร์ล้านปีให้มันตายก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาตีตัวออก้าต่อนะครับ ถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ให้เราถอยออกห่างๆนะครับ ไม่งั้นมันจะดูดเลือดเรานะครับ ตอนเวลาตีออก้าผมแนะนำให้ทุกคนออกห่างๆนะครับ ก็คือเราต้องทิ้งระยะห่างให้ออก้าไว้นะครับ อย่าเข้าไปตีแบบโง่ๆเลยนะครับนะ ไม่งั้นมันจะตายนะครับ เหมือนผมนะ
จบไม่สวย
เมื่อเราทำ quest แรกเสร็จแล้วก็ให้เรามาคุยกับ NPC หน้าใสเหมือนเดิมนะครับ ได้ของมาเยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ย ต่อมาคือ quest ที่2นะครับ ให้ทุกคนตามผมมาได้เลย ตัว NPC quest ที่ 2 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคุยเพื่อรับ quest ได้เลย quest ที่2นะครับ ก็คือให้เราไปตีตัวไดโนเสาร์ล้านปีนะครับ ให้ครบทั้งหมด 10 รอบนั่นเองนะครับ เท่ากับว่าเราต้องลง Trial of Orca ทั้งหมด 10 รอบนะครับ เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วก็ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวเดิมได้เลยนะครับ
โอ้ ดูนี่สิได้เงินโคตรเยอะเลย
เมื่อเราทำ quest ที่ 2 เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีก็คือ Mask Rider ของโลกไฟทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เมื่อเรามีครบแล้วให้เรากดคุยแล้วเราก็จะได้ของมานะ เมื่อเราอยู่ในร่างของออก้านะครับ เมื่อเรากด B จะเป็นการลอยและบินแบบนี้นะครับนะ ต่อมาเรามาพูดถึง skill ของออก้ากันเลยดีกว่า เมื่อเรากด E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  จะเป็น Single Mode นะครับ ต่อมาเมื่อเรากด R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  จะเป็น Burst Mode นั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อเรากด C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  จะเป็น Charge Mode นะครับ ต่อมาเมื่อเรากด R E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  จะเป็น Heavy Slash Mode นะครับ โหมดนี้จะเป็นโหมดดาบนะครับ ต่อมาเมื่อเรากด R R E E E จะเป็น Heavy Will Wise Mode นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดดาบอีกเช่นเคยนะครับ ต่อมาคือ skill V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  จะเป็น Exceed Charge นะครับ ใช้ได้กับโหมดดาบเท่านั้นนะครับ skill ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะครับ ผมลืมเพิ่มอีกหนึ่ง skill ในคลิปมานะครับ เลยไม่เห็นเนาะ แต่ได้อธิบายไว้แล้วแหละว่ากดอะไรเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อกดคอยกดแฟนเพจแล้วก็สกินด้วยสำนี้ลาไปเป็นแล้วครับครับแล้วจะมีคลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ